มุทิตาอุเบกขาธรรม หลวงพ่อมีอหิงสาคือไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น หลวงพ่อมีสัญญโมสำรวมระมัดระวังในกิริยามารยาทของความเป็นพระสงฆ์เพื่อเป็นภาพทัศนานุตริยะให้โยมได้ชื่นใจมีสุขความสุขกายสุขใจที่ได้เห็น หลวงพ่อมีการฝึกฝนตนเองอยู่เนืองๆไม่มีมลทินเข้ามากระทบกระทั่งชีวิต อย่างนี้เราเลือกไปใช้ได้เป็นแนวทางของการใช้ชีวิต นอกจากนั้นแล้วเรามาเพิ่มบุญเพิ่มกุศลให้ท่าน เพราะหลวงพ่อท่านจากพวกเราไป เราผู้อยู่เบื้องหลังก็คือทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เป็นการแสดงน้ำใจ เราอยู่ร่วมกันในทางสังคมนั้น เราอยู่คนเดียวไม่ได้ เราอยู่ด้วยการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ลูกหลานกว่าจะเติบโตเป็นผู้เป็นคนก็ด้วยเมตตากรุณาธรรมของพ่อของแม่ เมื่อพ่อแม่แก่ชราลูกหลานก็ควรให้ความสำคัญ ประคองกายประคองใจประคองความรู้สึกที่ดีงาม ให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยเป็นส่วนสำคัญการเกื้อกูลกัน นอกจากนั้นแล้วบาลีที่ยกขึ้นเป็นเบื้องต้นว่าอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข สังขารทั้งหลายทั้งปวงเราไม่เที่ยงหนอ ครั้นเกิดขึ้นและมันก็เสื่อมไปดับไปในที่สุด ครั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปและการเข้าไปสู่รับแห่งสังขารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นแหละมันนำมาซึ่งความสงบสงบทางใจก่อให้เกิดความสุขทางใจได้ดังนั้นได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา ท้ายที่สุดนี้ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ และคุณงามความดีที่อาจารย์พระครูสุธรรมพัชรคุณ ที่ท่านได้ประพฤติวัดปฏิบัติมาในเพศของบรรพชิตร่วม31พรรษา คุณงามความดีของคณะสงฆ์ที่มีจิตเมตตามีท่านอาจารย์พระครูเจ้าคณะอำเภอกาบเชิงเป็นประธานสงฆ์พระสังฆาธิการในเขตปกครองของอำเภอสังขะก็ดี ท่านนายกท่านกำนันหัวหน้าส่วนราชการ ทุกภาคส่วนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่เคารพนับถือในหลวงพ่อก็ดี ขอจงรวมเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของหลวงพ่อพระครูสุธรรมพัชรคุณไปสู่สุคติภพ มีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเป็นบั้นปลายสะท้อนย้อนบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่ทุกท่านประกอบไว้ดีแล้วนี้ ขอให้ทุกท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีความมั่งคั่งและมั่นคงในชีวิตเจริญด้วยพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละตลอดทั้งธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกท่านทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ